เล่นเกมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ต้องยกให้เป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ของวงการเลยนะคะสำหรับคู่ของพระเอกพันล้านมาริโอเมาเลอร์กับนักแสดงสาวหน้าหวานแต้วณฐพรที่หลังจากโคจรมาเล่นละครคู่กันก็ทำให้แฟนละครนั้นติดตามอินจัดจนทำให้คู่ของหนุ่มโอและสาวแต้วกลายเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นค่ะที่แฟนคลับตามเชียร์มากขึ้นเรื่อยๆงานนี้ค่ะทั้งคู่ก็ได้ควงคู่กันมาร่วมงานร่วมงานค่ะ Step to the Five More Rewarding More Experiencing เพื่อฉลองเข้าสู่ปีที่ ห้า ของบัตรเครดิต Citibank Reward โดยผู้บริหารนาทีศรีรัศมีก็ได้ชวนให้คู่จิ้นสุดฮอตคู่นี้มาร่วมกิจกรรมภายในงานแบบเอาใจแฟนคลับสุดๆค่ะโดยทั้งคู่ก็ได้มาเผยความรู้สึกเกี่ยวกับกระแสคู่จิ้นที่มีแฟนๆนั้นตามลุ้นตามเชียร์ในตอนนี้ว่าดีใจที่แฟนๆนั้นตามจิ้นและคอยให้กำลังใจกันมาโดยตลอดแถมยังบอกอีกด้วยนะคะว่าถ้ามีผู้จัดยื่นบทให้ได้เล่นละครคู่กันอีกทั้งคู่ก็ยินดีค่ะ
ก็ดีใจครับได้เจอกันอีกครับผม
ค่ะ ได้ทำอะไรแปลกๆด้วยวันนี้ได้เล่นเกมเศรษฐีกันค่ะสนุกดีค่ะ
ใช่ครับ งานคู่ก็มีครับแต่ว่าบางทีก็ต้องดูเรื่องของใครว่างอะไรอย่างงี้บางทีว่างไม่ตรงกันครับ
ก็มีเรื่อยๆค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เรียกว่าเป็นเพราะจากกระแสละคร เนาะ ลอยอาจจะด้วยเนาะ
ผมว่าก็ ก็ด้วยครับ
อืม
ยังจิ้นต่ออะไรอย่างงี้
ดีครับละครจบอารมณ์ต้องไม่จบครับ
ผู้จัดอยากให้คู่กันอีกโอเคไหมคะ
โอเคอยู่แล้วครับ เพราะว่าแต้วโอเคไหมฮะ
ใช่ค่ะ โอเคมากค่ะโอ้ค่ะ
แต้วโอเคนะฮะ ผมผมโอเคครับ เพราะว่าผมแบบว่าได้ทำงานกับแต้วก็
อ่า
happy ดีเพราะแต้วเขาเป็นคนแบบ เขาละเอียดครับกับงานที่เขาทำ